สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทำยำรวมมิตรครับผม ชมเลยนะครับก็จะลวกเนาะ นี่นะครับมีลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้น เขาเรียกอะไรนะ ครับ ลูกชิ้นปลาสวรรค์นะครับมีขาไก่มีปลาหมึกแช่ด่างครับผม แล้วก็เต้าหู้ปลาครับ ประมาณนี้นะครับผม จะลวกให้สุกเนาะ มีเล็บมือนางขาไก่เนาะนะครับผมนะจะลวกนะครับ จะลวกให้สุกเลยนะครับผมนะส่วนน้ำยำก็ เป็นทำผสมสำเร็จนะครับผมเป็นพริกแดงเนาะ จะใส่ ยำเลยนะครับผมนะ ผักก็จะมีแครอทครับ ขึ้นช่าย หอมใหญ่ มะเขือเทศนะครับผม จะใส่ลงไปเลยนะครับผมนะ จะทำน้ำยำใส่รอยนี้นะครับผม น้ำร้อนๆเนาะนะครับผมนะผมจะตัก ใส่ยำนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผม ทานยำรวมมิตรด้วยกันครับ อร่อยแน่นอนครับผมนะ ผักหัวจานก็เป็นผักง่ายๆเนาะ มีหัวปีนะครับใบชะพูเขือพวงนะครับมี ผักบุ้งอ่อนแล้วนะครับแล้วก็คะน้าสดครับ ผักกาดสลัดเขียวแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ผักชีฝรั่งครับผมนะ มาครับท่านครับผมยำรวมมิตรครับแซ่บๆเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะ เราทำน้ำยำรอเลยนะครับถ้าเป็นยำแบบนี้เนาะ เราก็ จัด เครื่องยำรอเลยนะครับผมนะ ปรุงให้เรียบร้อยนะครับลวกเสร็จก็ คลุก ข้าวยำเลยนะครับผมยำใส่กันเลยครับ อร่อยเลยครับผม มาครับท่านครับผมเรียบร้อยครับ แซ่บๆแล้วครับผมยำรวมมิตรทะเล ไม่ทะเลเนาะ มันมีบกด้วยทะเลด้วยนะครับยำรวมมิตรครับแซ่บๆเลยครับผม อร่อยแน่นอนครับ มาครับทุกท่านครับผมทานด้วยกันครับ ยำรวมมิตรครับ คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ